อันดับแรกมันต้องน้ำก่อนเนาะ มันต้องปัจจัยคือน้ำก่อนเลย แล้วก็ใจรักด้วยนะ ต้องใจรักใจชอบจริงๆนะ คนถึงจะทำได้
เกษตรกรตัวอย่างผู้น้อมนำหลักพึ่งพาตนเอง เปลี่ยนวิธีคิด พลิกชีวิตให้ยั่งยืน หากเกษตรกรน้อมนำหลักเกษตรทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ใช้ รายได้อาจไม่มาก แต่เชื่อได้เลยว่ามีความสุข คุณป้าสาครเสมพูน เกษตรกรตัวอย่าง ตำบลท่าเกษม อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว อายุ 67 ปี ทำการเกษตรผสมผสานบนเนื้อที่กว่า 8 ไร่ กล่าวว่า หากค่าใช้จ่ายการกินอยู่ในแต่ละวันเป็นรอยรั่ว หากซื้ออะไรกินก็ต้องปลูกอย่างนั้น นั่นคือหนทางช่วยอุดรอยรั่วด้วยวิธีลดค่าใช้จ่าย
สวัสดีค่ะ ก็ดิฉันชื่อ นางสาคร เสมพูนค่ะ ก่อนอื่นต้อง เอาใจมาก่อนนะ ด้วยใจรัก คือเราจะปลูก ไม้ในพื้นที่ของเราทุกอย่างที่จะไม่ให้พื้นที่นี้เป็นที่ว่าง ทั้งที่บ้าน ทั้งที่นี่ก็เป็น8ไร่ค่ะ แยกเป็นที่อาศัยที่บ้าน1ไร่ 1ไร่ที่นี่ก็เป็นที่สวนนี่ก็ประมาณ7ไร่7ไร่ก็แยกมาทำเป็นบ่อน้ำ2บ่อ มีอยู่2บ่อ บ่อหนึ่งเขาก็เอาไป คือเขาเราปลูกไม้ดอกไม้ประดับทางหน้าร้านใช่ไหม เราก็จะดึงน้ำตัวนี้ไปใช้รด แต่แล้ว ก็มี ลูกสาวเขาทำคาแคร์อยู่อีกที่หนึ่ง เขาก็ใช้น้ำบ่อนี้ไปล้างรถ ส่วนอีกบ่อหลังนี่ก็เราก็เอามา รดไม้ในสวนทั้งสวนเลย เราทำเป็นน้ำหยดทุกทั้งสวน ไม้5ระดับเนาะ ก็จะมี ไม้ใหญ่ก็จะเป็นไม้ตะกูยักษ์ แล้วก็สะเดาต้นใหญ่ๆ แล้วก็มีอะไรอ่ะ กฐินเทพาที่ต้นใหญ่ๆมาก เราปลูกเป็นร่มร่มเป็นร่มเป็นเงาไว้ เพื่อจะเอาใบมาทำปุ๋ยด้วย เพื่อเขาจะเอารากไปยึดขอบบ่อ แล้วปลูกไว้ขอบบ่อไง ยึดดินไว้ ไม่ให้พัง ส่วนใหญ่ก็จะปลูกกล้วยไว้ก่อน ปลูกกล้วย มีกล้วย มีมะนาว แล้วก็ส้มโอ กระท้อนมะม่วง อย่างเงี้ยค่ะ มีสะเดาบ้าง ก็มีสะเดาก็หลายต้นอยู่ ส่วนมากก็มีเราจะปลูกเตยไว้บ้าง แล้วก็ ข่าตะไคร้ ก็มีพริกมีมะเขือเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้มันสบายใจอย่างนึงเรามีมะนาวกินโดยที่ไม่ต้องซื้อเลย เหลือกินแล้วเราก็ไปขาย เสร็จแล้วก็เราก็เข้าสวนที่เราปลูกคือยังมีแฟงมีฟักมีผัก อะไรต้นหอมผักชีอะไรเราปลูกไว้ในสวนเลยเราบอกลูกว่าถ้าลูกชอบซื้ออะไรมาจากตลาดเราจะปลูกอันนั้นไม่ให้เขาไปซื้อ ตอนนี้ปลูกไว้ไปดูได้ <laughs> เดี๋ยวเจนจะลง ปลูกตำลึงเห็นเขาชอบซื้อตำลึงจังเลยเยอะแยะตำลึงอ่ะตอนนี้ทำแปลงตำลึงไว้2แปลงแล้วลงดินไว้ละ ปีเดี๋ยวต่อไปก็คงจะ กินไม่หมดก็ขาย <laughs> ก็พอได้อยู่นะเพราะว่าเราก็ขายอย่าง มีผักมีบวบมีแฟงมีฟักทองอะไรพวกนี้หรือว่าพริก กระเจี๊ยบอะไรพวกนี้ผักพวกนี้เราจะขายบางที2 วัน 3 วันไปขายครั้งหนึ่งหรือมีงานศพ งานเผาศพแล้วก็ จะไปขายด้วยแล้วก็วันพระวันอะไรเราก็เอาไปขายด้วยก็ เราก็ไปขาย ก็สัปดาห์นึงก็คงจะได้ประมาณ1,000ก็เดือนนึงก็เฉลี่ยก็คงประมาณ 4,000 เนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ มันมีความสุขเพราะฉะนั้นทุกวันจะต้องเข้ามาในสวนนี่แหละ อากาศก็ดี เงียบสงบทำก็เพลินมีความสุข <laughs> สุขภาพก็ดีด้วยนะ
ปัจจุบันนอกจากคุณป้าสาครจะสร้างครอบครัวให้อยู่ดีมีสุขตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว เขายังเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชน ตำบลท่าเกษม อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว เพื่อถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรผสมผสานตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับเพื่อนเกษตรกรและผู้สนใจ และสิ่งที่เขาภาคภูมิใจ คือเมื่อผู้มาเยี่ยมชมแล้วได้นำความรู้กลับไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเอง